ไม่น่าเชื่อนะครับผมว่าปลาสั่งได้ครับ ปลานี่สั่งได้นะครับ เอกกี้สั่งได้นะครับผม ตอนแรกไม่มีปลาสักตัวนะครับ พอเอกกี้เรียกมา โอ้โห พี่น้อง
อันนี้ถือว่าเป็นการเปิดซิงเนาะ
เปิดซิงครั้งแรก
ครั้งแรกของบ่อนี้เลย
เปิดซิงครั้งแรก ของบ่อ
บ่อนี้
ไม่เคยให้
ถ้าไม่ใช่สี่สหายไม่ได้ลง
ไม่เคยเอามากินเลย
ไม่เคย
ไม่เคย
ครั้งแรก
ในชีวิต
แล้วก็ในสระอาจจะมีเท่านี้ก็ไม่รู้
ไม่รู้
หมดแล้ว หมดนี่ ไม่เหลือแล้ว
โอ้ พี่น้อง ปลาสวยๆ ครับผม
เป็นไงนี่
อันนี้นะ โชว์
อันนี้ โชว์เนี่ย ปลดใส่ถุงหน่อย
โอ้ แจ๋วนะ FC
เดี๋ยววันนี้ผมจะขอรับประทานขี้นะ ขี้ห้ามทิ้งนะ
กิน ผมมีอยู่นะขี้นะ
โอ้ ขี้ปลา
โอ้
ก็นี่เนี่ยขี้
โอ้ นี่ครับ FC ทุกท่านเนาะ ปลาบ้านผมเนาะ
โอเค
ไซส์กำลังพอดีเลยเนาะ
พอดีครับ สวยๆ ครับผม
พอดีปิ้งเลยพี่น้อง
โอ้โห เอ้ย พี่น้องเอ้ยครับผม เออ
ยอดนี่ อุ้ย
ผมกิน
จักโตแล้วนี่
12
12 โต
เออ
อ้ายยะ
ผมยังไม่ได้นับนะ
เนี่ย เจ้าไปเว้าไปเรื่อย ผมก็เชื่อผม
ก็ผมมั่นใจไงว่า 12 เขาเห็นเขานับก่อนนิดหนึ่ง ปลาไซส์สวยๆ นะครับผม
ก่อนเดี๋ยวเพราะว่ามันจะกระโดด
อีกประมาณสัก 6 เดือนครับผมก็มารอรับซื้อเลยครับ เอกกี้จะเอาขึ้นไปขายนะครับผมพี่น้อง
ผมจะขายปลา
ขายปลาครับ เอกกี้จะไม่ทำ YouTube แล้วครับ ผมจะขายปลาอย่างเดียวนะครับผม
ทำครับ ผมทำ YouTube สิ
โอ้ นึกว่าจะไปทำ YouTube แล้วนะครับผม
อนาคตค่อยว่ากันเนาะ
อีกยอด เดี๋ยวจะกึมขี้ทิ้งนะขี้นะ
โอ้
ไม่ เวลาเดี๋ยวจะกึมไปขี้อะอย่าเพิ่งทิ้ง
เอาไว้
เอาไว้ให้พี่เขาด้วย
โอ้ย ลาด กูจะหยาบคายเลย
คุณตานะครับ
โอ้
โห ปลาแบบ
พี่น้อง ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีปลานะครับผม
ดีครับ ไซส์กำลังดี น่ากิน
บุกบุกบุกเจียเลย จีจีเนาะ จีเนาะ
กินนี่พอดีปิ้งทำนี่
เนาะ จีเนาะ จีเนาะ
โตกว่านี้ก็ไม่น่ากิน
เดี๋ยววันนี้เอาข้าวไปกินด้วยเย็นนี้
ปลาดักอีกนะ มาบัวเจีย
พอดีบ่
โอ้ เจียนั่น จีเจียน่ะ มันบีบมันบ่
ตอนไม่ได้ต่อบุญอ่าง บ่ตอนอ่างดีครับหัวหน้า
ดูครับ ดูปากครับ ปากจีเดียวยังกึมนี่ สุดยอดครับผม
เนาะ กว่ากันเนี้ย
นั่น
เวลาสด เวลาหาบ่ เวลาสดก็งู
พี่น้องเออ
เป็นไรลุงนี้ โอเคเนาะ
โอ้ ปลานี่ครับ นิ่ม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 
พอดีเนาะ
อ่างอิดไหน อ่างเจีย
ไซส์นี่กำลังดีเลย
ลูกแก้วเนาะ
ไอ้เสือ
ไซส์นี่
เสือล็อกเกรดนะ
มันมีหลายไซส์เด้ ไม่ได้ปล่อย
อ่างคือปิ้งนะครับผม เกรดคือขี้นะครับ
ปล่อยหลายชุด
ล็อกคือออกนะครับผม
ชุดละ 3-4 พันตัว ชุดละ 3-4 พันตัวค่อยปล่อยนะ รวมๆ แล้วกี่ตัวไม่รู้ เพราะว่ามีโอกาสก็ไปซื้อมาลง ซื้อมาลง
เกือบหน้าแตกนะครับผม เกือบไม่ได้ปลากลับบ้านนะครับผม
โอ้ ผมทำให้ตื่นเต้นไป
ผมว่าแล้วว่ามาม่าคุณน่ะหมดแน่ คุณไม่ได้ปลาวันนี้
ฮะ
ปิดหัวหอม
หัวหอมเหรอ เอาสิ มา
เอาพริกสดอะเจ
พริกสด
เออละ นะ อ้าว อีกถุงอะ
นะครับผม
เปลี่ยนเลย
นี่ก็ ถือว่าถูกอกถูกใจลุงนี้นะ ได้ปลา
นี่เนาะ ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีลุงนี้เนาะ เว้ย กลับเฉยแล้ว
โอ้ บ้าน
ปลาอยู่ในสระ
เออ แต่มีปลามันเจมันมี แต่ว่าจะได้หรือเปล่าแค่นั้นเองแหละ
นั่นลุงนี้คนอยู่บน คิดว่าไม่มี แล้วอยู่ข้างล่างปลามันตอดตุ๊บตับตุ๊บตับในมอง
ถ้าไม่ได้บ่อนี้ไปบ่อหลังโน่นนะ บ่อหลังปลาใหญ่นะ
บ่อหลังจะเป็นปลาใหญ่ โอเคครับผมนะ เดี๋ยวผมจะพาแดง
ใหญ่ขนาดไหนอยู่บ่อ
7 โลไปโลได้อะ 7 ไปโลได้ ขี่ขึ้นขี่ได้เลยอะ เออ ตอนนี้นี่ขึ้นขี่ได้เลย ระวังเด้อ อย่าเอาปลาไปนะเว้ย ดูหาง ฮะ รถเสมอ ได้ขึ้นมา
ไปจอดไว้อยู่ถนนนี่ก็ย่างไป บ้าน
ตอนนี้บ่าวนิก็กำลังเอาปลาออกนะครับผม นี่ครับ อาหารมื้อแลงนะครับผม เดี๋ยวก็สิมาร่วมรับประทานกับทีมสีสหายเพิ่นนะครับผม มื้อนี้นะครับ ปลาไซส์งามๆ นะครับผมพี่น้อง ฟังบ่รู้เรื่อง โอ้ ตอนนี้นะครับเด้อ จะเป็นแต่เกิดแต่ดักเลยครับผมพี่น้องเอ้ย นะครับ ก็พยายามสิเว้าซ่าให้ FC ฟังเข้าใจอยู่นะครับ วันนี้ก็ได้กับข้าวเย็นแล้วนะครับ ช่างพงเนาะ เดี๋ยวเนาะ ใส่สวยเนาะ ใส่พอดีปิ้ง
เออ ใส่พอดีปิ้ง
เออ พอดีปิ้งครับผม
ทอด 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 โอ้โห แซ่บเลย
เออ ทอดมันออกขี้มันนะ สิได้ขี้มันไม่ได้ทอดนะ
โอ้ย นี้มันกินหัวอาหารแล้ว มันจะไปกินขี้ทำไม กินหัวอาหารนั่นละบอก
มันยังไม่ได้กิน มันยังเข้ามาได้
ไม่กินหัวอาหาร
คำเดียวเนาะ ทีนี้เนาะ
กินแล้ว
เหรอ กินแล้ว ว้าย ตายแล้วพี่น้องเสียใจมากเลย
คันใส่มันบ่อ้วน มันติดมองจังซี่
เออ เนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับผม รอคุณอากุได สวัสดีครับ